สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตต้นองุ่นครับที่ นำมาทดลองปลูก ที่สวนคนเกษตรจชตนะครับ ก็โตเร็วครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับ ตรงนี้คือตำแหน่งที่ เสียบยอดมานะครับเป็น พันธุ์องุ่นที่สั่งซื้อ ทางออนไลน์นะครับแล้วก็มาทดลองปลูก สำหรับสายพันธุ์นี้ผมจำชื่อไม่ได้เลยนะครับมันจางไปแล้วนะครับนี่เขาติดชื่อมาให้ด้วย นะครับแต่เป็นเป็นเป็นลักษณะ สีแดงนะครับสีแดงแล้วก็ ผลสีแดงไร้เมล็ดนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ อ่านี่นะครับ ก็เอามาทดลองปลูกที่สวนคนเกษตรจชตนะครับถ้าหากได้ผล ก็จะทำการขยายผลต่อนะครับ ก็มาดูครับนี่ นี่คือต้นต้นต้นเดิมนะครับเป็นต้น องุ่นพื้นเมืองแล้วก็นี่คือตำแหน่งที่ เสียบนะครับ ผมก็ยังไม่ได้แกะ นะครับยังไม่ได้แกะออกนะครับเดี๋ยวว่าสักระยะหนึ่ง นะครับก็คงจะแกะนะครับ คือกะว่าให้ให้ให้ยอดเขาถึงค้างก่อนนะครับ ว่าจะแกะตอนนี้ก็คือ กันเหนียวไว้ก่อนยังไม่แน่ใจนะครับว่าประมาณไหนเพราะเราไม่เคยปลูกนะครับผมไม่เคยปลูก นี่ก็เป็นต้นแรกนะครับ ก็โตเร็วครับท่านผู้ชมครับอัปเดตจากคลิปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็โตขึ้นมาเยอะนะครับมาอัปเดตให้กับ เอฟ ซี ที่ ชมรับชมอยู่ทางช่องนะครับ ว่าทางใต้เราก็ปลูกได้นะครับตอนนี้ผมก็ทดลองอยู่นะครับ ทดลองอยู่นะครับ ก็ดูต้นก็แข็งแรงนะครับ อวบดีครับนะครับดูครับอวบดีนะครับ อวบแล้วก็สวยดีด้วยนะครับนี่นะครับนี่จากต้น จากข้างบนลงข้างล่างนะครับดูความอวบนะครับ ก็สวยดีนะครับตอนนี้เขาเขาแตกตาออกนี่เดี๋ยวก็ต้องเอาออกนะครับพอให้เขาออกมาหน่อยนึง คล้ายๆกับเสารถนะครับ นะผมเข้าใจว่าการเลี้ยงดูก็คล้ายๆ กับเสารถเพราะฉะนั้นไอ้กิ่งที่แตกมาแบบนี้นะครับเราต้องเคลียร์ออกอยู่แล้วนะครับ ตาพวกนี้จะจะต้องเอาออกนะครับเพื่อให้เขา โตต้นใหญ่นะครับเพื่อให้ที่จะเขาเขาได้ได้ได้โต ต้นใหญ่นี่นะครับ สวยครับท่านผู้ชมครับดูขึ้นแล้ว สบายใจนะครับนี่ สวยมากเลยนะครับ ก็เป็นการทดลองปลูกนะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ ได้ ติดตามนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อท่านที่ อยู่ทางโซนภาคใต้จะได้สนใจนะครับผมก็อยู่ที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับ เป็นต้นแรกของสวนครับที่นำมาทดลองนะครับไว้ปลูกไว้หน้า หน้าหน้าขนำนะครับ หน้าขนำน้อย นี่นะครับ เมื่อก่อนผมก็ปลูกเสาวรสบ้างปลูกฟักบ้างนะครับสำหรับหน้า หน้าขนำน้อยนะครับก็มี ค้างทำไว้นะครับก่อนหน้านี้ แต่พอเป็นองุ่นเดี๋ยวจะต้องมีการปรับปรับปรุงใหม่นิดนึงนะครับ เพราะมันลักษณะไม่เหมือนกันนะครับนี่ของเดิมนะครับ ของเดิมจะเป็นตะข่ายนะครับจะเป็นตะข่ายตะแกรงอย่างนี้ อันนี้ก็ต้องใช้ลวดนะครับใช้ลวดวิ่งก็ประมาณสักสามสิบเซนนะครับ เป็นเป็นพาดจากนี้ไปนู่น นะครับพาดไปเรื่อยๆนะครับเป็นสามสิบเซน แล้วก็ข้างบน ตะข่ายตอนนี้ก็มีพวกใบหญ้า <laughs> ใบไม้เก่าๆนะครับเถาเสาวรสบ้างเถาลูกฟักบ้างนะครับนั่น ตามที่ท่านเห็นนะครับยังไม่เน่าเปื่อยก็ต้องเอาลงนะครับต้องเอาลง ก็เอามาให้ท่านได้ชมนี่ก็ผมใช้ใช้เชือกฟางนะครับโยงไว้ นะครับโยงไว้ก็ก็ก็ไม่กี่วันคงจะถึงนะครับ นี่นะครับดูครับสวยครับอวบอ้วนเลยนะครับ ก็เป็น อีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่อยากจะลงให้ เอฟ ซี นะครับทางสวนคนเกษตร ได้ได้ได้ชมกันนะครับว่า มาลองปลูกดูนะครับมาลองปลูกดูนะครับ ว่าจะได้ผลประมาณไหนนะครับนี่นะครับ จากข้างล่างถึงลำต้นอ่า โอเคนะครับก็อีกหนึ่งคลิปนะครับมาอัปเดตครับท่านผู้ชมครับไม่มีอะไรมากคลิปนี้ มาอัปเดตต้นลำไยเอ้ยขออภัยครับต้นองุ่น นะครับต้นองุ่นนะครับ ทางสวนคนเกษตรจสตได้ทดลองปลูกนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ก็โตสวยครับ ถึงถึงได้ไปก็ครึ่งแล้วนะครับครึ่งค้างแล้วนะครับ ค้างนี้ก็สูงสองเมตรนะครับ เป็นค้างเดิมที่ผมทำไว้สูงสองเมตรนะครับ ก็คงจะ อาจจะ วิ่ง วิ่งลวดใหม่อาจจะไม่ถึงสองเมตรนะครับอาจจะประมาณสักเมตรเจ็ดนะครับ ประมาณนี้นะอาจจะเป็นเมตรเมตรเจ็ดนะครับ อ่าแล้วก็ผมอาจจะโยงลวดใหม่นะครับ เพราะว่าต่อไปมันต้องแต่งลูกอะไรอีกนะครับถ้าหากว่าเราให้ขึ้นไปสองเมตร ตามเดิมของต้นเสาวรสนะครับก็เวลาเราแต่งลูกแต่งกิ่งก็จะลำบาก เพราะองุ่นนี่เราต้องแต่งอยู่ตลอดนะครับแต่ง แต่งกิ่งพอรอบนึงเขาให้ ให้ผลรอบนึงเราก็ต้องตัด กิ่งแต่งกิ่งรอบนึงนะครับ แล้วก็เขาถึงจะให้ผลผลิตรอบใหม่ได้นะครับถ้าเราไม่แต่งมันมันก็ไม่ไม่ให้ผลผลิตนะครับ ก็มีอีกประมาณสัก หกสิบเซนก็ก็คงจะถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะคงจะต้องวิ่งข้างล่างนี่นะครับ อ่าคงจะไม่ยุ่งแล้วนะข้างบนนะ ข้างบนอาจจะเอาพวก อ่าพลาสติกมาคลุมนะครับ ก็ก็ยังไม่แน่ใจดูลองลองดูก่อนว่าเขาเขาจะไหวไหมครับ เพราะว่าเป็นห่วงช่วงฤดูฝนนะครับฤดูฝนฝนจะตกหนัก เดี๋ยวกลัวราจะมานะครับ แล้วก็ข้างบนนี้ก็มีมะม่วง นี่มะม่วงเบานะครับ ก็จะต้องแต่งอีกนะครับนี่ <laughs> มะม่วงเบาเยอะแยะเลยครับโอ้นู่นนะครับ เป็นจุ้งเป็นช่อนะครับ ก็เป็นหน้าขนำหน้ากระต๊อบนะครับ นี่อันนี้เดี๋ยวก็คงจะต้องรื้อใหม่นะครับ ถ้าขายนี้คงคงต้องรื้อใหม่นะครับเพื่อที่จะ ให้ อ่าองุ่นต้นนี้นะครับขึ้น ไปยังค้างนะครับดูครับสวยจริงๆนะครับปลูกง่ายครับท่านผู้ชมครับมาทดลองปลูกนะครับ นี่นะครับ ต้นเดียวก็เอาอยู่นะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า พอก็ขึ้นไปเสร็จนะครับพอขึ้นไปข้างบนนี้เราก็แต่งกิ่ง เขาสามารถที่จะ เราสามารถที่จะจัดให้เขาเต็มเต็มค้างนี้ได้เลยนะครับ เต็มค้างนี้ได้เลยนะครับนี่ โอเคครับก็ขอบคุณครับไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็เพียงแต่ มาให้ดูพัฒนาการของ ต้นองุ่นนะครับเหมือนกับปลูกกระถางเลยนะครับเพราะว่า รอบๆนี่เป็นปูนนะครับเป็นเป็นเป็น กระเบื้องนะครับ ผมเทพื้นแล้วก็ปูกระเบื้องแต่ตรงนี้เมื่อก่อนมันมีต้น มะม่วงอยู่หนึ่งต้นนะครับตอนนี้มันตายไปแล้วผมก็เลย พรวนดินนะครับแล้วก็เอาไม้ ไม้อื่นมาปลูกมีทั้งเสาวรสแล้วก็มีทั้ง ฟักมาก่อนนะครับแต่ตอนนี้ก็อยากจะลอง องุ่นนะครับอยากจะลององุ่นก็สวยดีครับท่านผู้ชมครับ ดูครับสวยมากนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับท่านที่สนใจปลูกองุ่นนะครับก็รอชมกันเรื่อยๆนะครับ ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆของทางช่องนะครับไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับ